สำนักงานอนามัยการเจริญพันธุ์กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะร่วมกับสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและบริษัทไบเออร์ไทยจำกัดจัดงานแถลงข่าวเนื่องในวันคุมกำเนิดโลกนะคะ 2566 ซึ่งตรงกับวันที่ 26 กันยายนของทุกปีภายใต้แคมเปญนะคะชีวิตที่เราเลือกได้ Choice Your Life Your Choice นะคะรณรงค์ให้เยาวชนศึกษาข้อมูลเรื่องคุมกำเนิดจากข้อมูลที่ถูกต้องและกล้าที่จะปรึกษาบุคลากรทางการแพทย์เพื่อตัดสินใจในเรื่องของการคุมกำเนิดที่เหมาะสมกับตนเองนะคะและสามารถวางแผนอนาคตที่มีคุณภาพลดปัญหาการตั้งครรภ์แบบไม่พึงประสงค์ในประเทศไทยนำโดยดร.นายแพทย์บุญยฤทธิ์นะคะผู้อำนวยการสำนักอนามัยการเจริญพันธุ์กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุกัญญานะคะเลขาธิการสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีรวมด้วยคุณจินอาลีนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทไบเออร์ไทยจำกัดและผู้จัดการทั่วไปกลุ่มธุรกิจ pharmaceutical เข้าร่วมงานแถลงข่าวนะคะและแพทย์หญิงปานิยาสุตบุตรผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์นะคะแผนก pharmaceutical บริษัทไบเออร์ไทยจำกัดเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
จริงๆในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับช่วงนี้เราคงได้ยินข่าวว่าทางกระทรวงเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการส่งเสริมการมีบุตรนะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยตอนนี้เด็กเกิดน้อยมากแต่ขณะเดียวกันเรื่องของการวางแผนครอบครัวและการคุมกำเนิดเนี่ยก็ยังมีความสำคัญนะครับเพราะว่า ปริมาณต้องมาคู่กับคุณภาพนะครับเราอยากได้เด็กเพิ่มขึ้นแต่เราต้องการเด็กที่เกิดขึ้นด้วยความพร้อมเรื่องของการวางแผนครอบครัวการมีบุตรเมื่อพร้อมจึงยังมีความสำคัญอยู่ครับครับแน่นอนครับเพราะว่าการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้มีคุณภาพเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับพ่อแม่ก็ต้องมีความพร้อมระดับหนึ่งแล้วก็ต้องมีการเตรียมตัวแล้วก็ช่วงที่เราตัดสินใจที่จะมีบุตรเนี่ยเหมือนที่เราคุยกันวันนี้นะครับแต่ละคนอาจจะพร้อมในช่วงอายุไม่เท่ากันประเด็นสำคัญก็คือเราต้องมีในช่วงที่เรามีความพร้อมนะครับ
จริงๆ สวทได้ทำบทบาทนี้อย่างต่อเนื่องตลอดมานะคะตลอดระยะเวลา 53 ปีของการก่อตั้งองค์กรสำหรับในปีนี้เรามีนวัตกรรมใหม่ในแง่ของการสร้างเป็นคู่มือขึ้นมาอย่างที่ได้เรียนไปตอนที่เปิดงานแล้วนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเมื่อเราบอกว่าส่วนใหญ่แล้ววัยรุ่นเนี่ยยังมีความขลาดกลัวที่จะปรึกษาผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็ดูตามสื่อดิจิทัลหรือไม่ก็ปรึกษาเพื่อนๆซึ่งความรู้ก็ใกล้เคียงกันดังนั้นเราจึงได้ถอดความรู้ถอดบทเรียนจากคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญและมีความรู้ในด้านนี้โดยตรงแล้วเราก็ทำเป็นเอกสารให้กับที่ร้านขายยา นะคะ เพื่อว่าเป็นเอกสารแจกฟรี เพื่อที่ให้เขาได้ความรู้เข้าถึงได้ทุกกลุ่มค่ะรณรงค์ผ่านสื่อโซเชียลด้วยเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยวัยรุ่นส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาชอบที่จะใช้สื่อโซเชียลมากกว่าสื่อที่เป็นกระดาษเหมือนกับคนยุคก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราพยายามมองทุกอย่างแล้วก็พัฒนาสื่อขององค์กร เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายในทุกกลุ่มค่ะ
ใน บทบาทของทางบริษัทเองไบเออร์เองนะคะเราก็มีการรณรงค์เกี่ยวกับการคุมกำเนิดแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมคุมกำเนิดโลกนะคะมาอย่างต่อเนื่องมาถึง 16 ปีนะคะทีนี้อีกอย่างหนึ่งคือเราทำบทบาทในเชิงรุกด้วยนะคะก็จะมีการเชิญคุณหมอสูตินรีแพทย์มาเป็นวิทยากรแล้วก็ภายใต้โครงการที่ว่ารักเป็นปลอดภัยนะคะซึ่งจะเข้าไป ตามมหาวิทยาลัยแล้วก็ทำโรงงานต่างๆนะคะต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ปี 2557 เนี่ยเรามีผู้เข้าร่วมเสวนาด้วยกันเนี่ยประมาณ100,000 คนทีเดียวค่ะสำหรับปีนี้เองเนี่ยก็จัดไปแล้วถึง 8 ครั้งก็จะมีผู้เข้าร่วมถึง 5,000 คนนะคะจากทางทั้งมหาลัยแล้วก็โรงงานต่างๆนะคะอีกโปรแกรมหนึ่งดีๆที่เราตั้งใจทำก็คือแคมเปญที่เรียกว่า Bayer for Her นะคะที่เราอยากจะให้ผู้หญิงนะคะออกมาพูดคุยเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองนะคะว่าเราเนี่ยประจำเดือนที่ผิดปกติเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกตินะอย่างประจำเดือนมากไปหรือการปวดท้องน้อยประจำเดือนนะคะอยากให้ออกมาคุยกับแพทย์หรือว่าเภสัชกรนะคะมาปรึกษากันนะคะจะได้วางแผนการรักษาตัวเองได้อย่างถูกต้องค่ะ
ผมคิดว่าเราต้องเข้าใจเขานะครับนะว่าตอนนี้เนี่ยเขามองเห็นเรื่องของการคุมกำเนิดหรือว่าการวางแผนครอบครัวอย่างไรนะครับอันนี้อันที่สองเราก็จะให้ข้อมูลนะครับกับเขาเพิ่มขึ้นว่าการที่เราวางแผนครอบครัวดีคุมกำเนิดได้ดีมีประโยชน์อะไรกับเขาบ้างนะครับนะให้เหมาะสมกับช่วงชีวิตของเขานะครับหรือว่าสิ่งที่เขาต้องการครับผมเช่นการคุมกำเนิดไม่ให้มีลูกนะครับหรือว่าการใช้ถุงยางอนามัยเพื่อป้องกันโรคครับก็ต้องเข้าใจเขาครับเป็นการสื่อสารที่ถูกต้องนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมเนี่ยนะครับ เราได้ผ่านอย.ไทยนะครับว่าใช้ในการรักษาโรคต่างๆได้นะครับอย่างที่บอกว่า เป็นสิวผิวมันเนี่ยก็เป็นโรคชนิดหนึ่งนะครับหรือภาวะ PMDD เนาะผมก็จะพูดภาษาไทยว่าเป็นภาวะมนุษย์เมนเนี่ยก็เป็นโรคแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับหรือว่าอาการปวดประจำเดือนนะครับอาการประจำเดือนมามากพวกนี้เนี่ยนะครับเราสามารถใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดนะครับรักษาได้เพราะนั้นสื่อสารได้ครับไม่